ครับเรื่องต่อไปที่เราจะคุยกันนะครับก็คือเรื่องพระสูตรมหายานนะครับพระสูตรมหายานเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคัมภีร์ที่แต่งขึ้นทีหลังนะครับแต่ว่ามักจะเคลมว่าพระพุทธเจ้าทรงเทศนาเองแต่ว่าทรงเทศนาเป็นคำสอนอันลึกซึ้งให้กับคนที่มีปัญญาสูงนะครับโดยที่เป็นพุทธพจน์ลับแล้วก็จะบอกว่าพระสูตรเถรวาทเนี่ยเป็นพระสูตรที่เทศให้กับคนที่มีปัญญาน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอุบายของพระพุทธเจ้าเองในการวาง คล้ายเป็นวางหลักสูตรอะไรอย่างนี้ดีกว่าเหมือนกับว่าวางว่าคนไหนมีปัญญาสูงก็ให้เรียนมหายานอันนี้คือมหายานเคลมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของเถรวาทเนี่ยก็จะถูกดูถูกว่าเป็นศาสนาสำหรับคนที่มีปัญญาน้อยนะครับมหายานเนี่ยนับถือทั้งพระสูตรเถรวาทแล้วก็มหายานแต่อ่านเฉพาะคัมภีร์มหายานเท่านั้นเพราะถือว่าเป็นธรรมะขั้นสูงกว่านะครับในขณะเดียวกันเองเถรวาทเองกลับไม่นับถือคัมภีร์ของมหายานเพราะบอกว่าแต่งทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือการ ทะเลาะกันนะครับจะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้ระหว่างเถรวาทกับมหายานนะครับคราวนี้ประเภทต่างๆของคัมภีร์ฝ่ายมหายานเรามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันประเภทแรกก็คือคัมภีร์ที่เป็นพื้นฐานฝ่ายมหายานอย่างเช่นพุทธประวัติหรือชาดกฝ่ายมหายานนะครับไม่ว่าจะเป็นสัทธรรมพุทธริกสูตรมหาวัสตุลลิตวิสตระแล้วก็ชาดกมาลานะครับส่วนคัมภีร์ กลุ่มที่2นะครับคือคัมภีร์กลุ่มมัธยามิกะซึ่งเป็นคัมภีร์ฝ่าย อภิปรัชญานะครับอย่างเช่นคัมภีร์ปรัชญาปรมิตาเป็นต้นนะครับ มันมีกลุ่มที่3เราจะคุยกันคือคัมภีร์สุขาวดีฝ่ายนิกายสุขาวดีอย่างเช่นมีคัมภีร์สุขาวดีวยุหสูตรหรืออมิตายุและพุทธานุสมฤติสูตรนะครับ คัมภีร์ ประเภทแรกนะครับที่เราจะคุยกันก็คือคัมภีร์พื้นฐานมหายานนะครับคัมภีร์พื้นฐานมหายานเนี่ยเรามี เล่มแรกเลยที่อยากจะแนะนำก็คือคัมภีร์สัทธรรมปุณฑริกสูตรนะครับซึ่งมหายานจะถือว่าเป็นการปฐมเทศนาครั้งที่2นะครับในขณะที่ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นการปฐมเทศนาครั้งแรกนะครับนะฮะคัมภีร์เล่มนี้สำคัญยังไงเพราะว่าเป็นคัมภีร์ที่บอกว่าญาณทั้ง3เนี่ยสำหรับการตรัสรู้เนี่ยมีสาวกญาณปัจเจกญาณพุทธปัจเจกพุทธญาณแล้วก็พุทธญาณทั้ง3ญาณเนี่ยนะครับแท้จริงแล้วถ้าเกิดว่าจะตรัสรู้อย่างสมบูรณ์แบบมหายานก็ควรจะเป็นพุทธญาณนะครับหรือญาณที่ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าเพื่อที่จะนำคนนะครับเข้าไปสู่นิพพานได้มากๆแล้วก็บอกว่าสาวกญาณเนี่ยเป็นญาณอันคับแคบนะครับหรือว่าเป็นแค่หินญาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือการเขาเรียกว่าเป็นการตั้ง concept ที่จะแยกเอามหายานออกจากหินยานอย่างชัดเจนนะครับด้วยเหตุนี้สัทธรรมปุณฑริกสูตรจึงเป็นคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดเล่มหนึ่งฝ่ายมหายานเพราะบอก concept มหายานไว้อย่างครบถ้วนนะครับเล่มที่2นะครับ นะเรื่องที่2เนี่ยจะเป็นคัมภีร์ฝ่ายพุทธประวัตินะครับเป็นพุทธประวัติฝ่ายมหายานไม่ว่าจะเป็นมหาวัสตุนะครับพุทธจริตแล้วก็ลลิตวิสตระนะครับนะบางคัมภีร์นะครับเล่าเรื่องเรียงตั้งแต่พระพุทธเจ้าประสูตินะครับแต่บางคัมภีร์ก็ไม่ได้เล่าเรื่องเรียงกันนะครับอย่างเช่นมหาวัสตุเนี่ยเล่ากลับไปกลับมากลับไปกลับมานะครับก็มีนะครับแสดงถ้าเกิดคัมภีร์เล่มไหนที่เล่ากลับไปกลับมาแสดงว่าเป็นคัมภีร์รุ่นโบราณมากๆนะครับพอคัมภีร์สมัยหลังลงมาก็จะเริ่มมีการลำดับนะครับเรื่องราวของพุทธประวัติมากขึ้นนะครับอย่างเช่นลลิตวิสตระเนี่ยมีการลำดับนะครับตั้งแต่ประสูตินะครับจนกระทั่งไปถึงปฐมเทศนานะครับคัมภีร์ฝ่ายมหายานเนี่ยมักจะเน้นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงอยู่เหนือโลกทรงเป็นโลกุตระด้วยเหตุนี้จงทรงแสดงปาฏิหาริย์อย่างมากมายเพื่อเป็นอุบายสั่งสอนธรรมนะครับแล้วก็กดเทพเจ้าในศาสนาอื่นด้วยนะครับ บางทีเราเทพเจ้าในศาสนาอื่นจะต้องมากราบกรานมาไหว้พระพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับคัมภีร์ประเภทที่3นะครับก็คือคัมภีร์ ชาดกต่างๆนะครับเช่นชาตกะมาลาหรืออวทานสัตตกะนะครับคัมภีร์ชาดกและคัมภีร์อวทานพวกนี้จะเป็นคัมภีร์ที่เน้นการสละชีวิตให้กับสรรพสัตว์ของพระโพธิสัตว์นะครับซึ่งเป็นคุณธรรมฝ่ายมหายานนะครับแตกต่างจากเถรวาทนะครับเถรวาทเนี่ยอาจจะบอกว่าพระโพธิสัตว์ทรงทำกระทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เน้นถึงขั้นบอกว่าจะต้องสละชีวิตนะครับ ประเภทต่อมาที่เราจะเรียนกันนะครับก็คือคัมภีร์ ที่เรียกกันว่าอวตัมสกสูตรหรือมหาไวปุริยสูตรซึ่งเป็นการรวมเอาคัมภีร์หลายๆเล่มนะครับมารวมๆกันเป็นการรวมเอาพระสูตรเก่าๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยมามัดรวมกันเป็นเล่มใหญ่เราเรียกว่ามหาไวปุริยสูตรหรืออวตังสกสูตรนะครับในอวตังสกสูตรจึงมีบทต่างๆนะครับที่น่าสนใจอย่างเช่นทศภูมิกสูตรเนี่ยอยู่เป็นบทที่26ของอวตังสกสูตรเนี่ยเป็นเรื่องของภูมิธรรมทั้ง10ของพระโพธิสัตว์หรือว่าเป็นศีล10ข้อของพระโพธิสัตว์ถ้าใครอยากเป็นพระโพธิสัตว์ก็จะต้องบำเพ็ญตามศีล10ข้อนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนอีกคัมภีร์หนึ่งที่โด่งดังมากๆเลยคือคันธวิยุหสูตรซึ่งเป็นบทที่40ของคัมภีร์อวตังสกสูตรนะครับคัมภีร์เล่มนี้เนี่ยพูดถึงการแสวงหาการหลุดพ้นของพระสุทนนะครับแล้วก็ท้ายสุดแล้วก็ไปพบพระโพธิสัตว์ต่างๆจำนวนมากนะครับโดยที่องค์สำคัญก็คือพระมัญชุศรีแล้วก็พระโพธิสัตว์สมันตภัทรนะครับภาพสลักของคันธวิยุหสูตรเนี่ยอยู่ที่บุรพุทโธอย่างที่เราได้เลยเรียนกันไปแล้วในเซอร์เนะนะครับ โอเคต่อมานะครับพระสูตรกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือพระสูตรฝ่ายมัธยมิกะนะซึ่งเป็นพระสูตรฝ่ายอภิปรัชญานะครับ นิกายมัธยมิกะเนี่ยมักจะมองว่าโลกเนี่ยมันอยู่ระหว่างกลางเป็นมัชฌิมาปฏิปทา นะครับ มันอยู่ตรงกลางหมดเลยเป็นทางสายกลางแต่ว่าทางสายกลางเนี่ยจะดูแล้วจะยิ่งซับซ้อนกว่ามัชฌิมาปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนนะครับอย่างเช่น มองว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ระหว่างความมีกับความไม่มีความเป็นกับความไม่เป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางอย่างเนี่ยดูแล้วเข้าใจยากมากนะครับซึ่งคัมภีร์เรื่องราวของ ที่เขียนเกี่ยวกับมัธยามิกะเนี่ยนะครับจะใช้คัมภีร์ปรัชญาปารมิตานะครับในการเขียนนะครับคัมภีร์เนี่ยนะฮะจะพูดถึงมัธยามิกะด้วยแล้วสุญญตาวาสก็คือความไม่แน่นอนความไม่มีนะครับความที่เป็นอนัตตานะครับซึ่งปรัชญาปารมิตาเนี่ยก็เป็นคัมภีร์สำคัญมากๆนะครับในฝ่ายมัธยามิกะ มีคัมภีร์อีกเล่มนึงครับคือวิมลกีรตินิรเทสสูตรนะครับซึ่งเป็นคัมภีร์ที่เล่าเรื่องวิมลเกียรติเนี่ยเป็นคฤหัสถ์ที่สามารถโต้ตอบธรรมะกับพระมัญชุศรีซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งเป็นพระโพธิสัตว์แห่งปัญญาได้นะครับแสดงว่าเขาเน้นว่าคฤหัสถ์ก็สามารถบรรลุธรรมได้นะครับแล้วใกล้ความมาไอ้คำพูดที่โต้ตอบกันเนี่ยล้วนแต่เป็นปรัชญาฝ่ายมัธยามิกะทั้งสิ้นนะครับ ถัดมานะครับเป็นคัมภีร์ฝ่าย นิกายสุขาวดีนะครับคัมภีร์ฝ่ายนิกายสุขาวดีที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่2เล่มนะครับที่ยกตัวอย่างมาก็คือคัมภีร์สุขาวดีวยุหสูตรนะครับเป็นคัมภีร์ที่พูดถึงอดีตชาติของพระอมิตาภะนะครับซึ่งเกิดเป็นกษัตริย์นะครับในสมัยพระพุทธเจ้าโลเกศวรราชซึ่งกษัตริย์องค์นั้นเนี่ยชื่อพระเจ้าธรรมกรพระเจ้าธรรมกรเนี่ยเมื่อเห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็มีความปรารถนาว่าอยากจะเป็นพุทธเจ้าบ้างแต่ว่าอยากจะครองพุทธเกษตรที่มีแต่ความสุขแล้วก็ช่วยเหลือคนให้ไปนิพพานได้อย่างง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กษัตริย์ธรรมกรก็เริ่มบำเพ็ญบารมีตั้งแต่นั้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตั้งปณิธานกษัตริย์ธรรมกรได้ตั้งปณิธาน48ประการไว้ว่าจะช่วยคนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็กลายเป็น48ปณิธานของพระอมิตาภะนะครับนั้นเรื่องของกษัตริย์ธรรมกรเนี่ยอยู่ในนิกายสุขาวดีนะครับพูดถึงพระอมิตาภะแล้วก็ สวรรค์สุขาวดีแล้วก็พุทธเกษตรของพระองค์นะครับคราวนี้ เรื่องต่อมาคัมภีร์เล่มต่อมานะครับคือคัมภีร์อมิตายุรพุทธานุสมฤติสูตรนะครับเป็นคัมภีร์ที่พูดถึงนะฮะว่าเมื่อพระอมิตาภะได้มีสวรรค์ของพระองค์แล้วนะครับจะต่างจากสุขาวดีวยุหานะสุขาวดีวยุหาพูดถึงอดีตนะครับอมิตายุรพุทธานุสมฤติสูตรเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่พูดถึงในปัจจุบันว่าพระอมิตาภะได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าแล้วมีพุทธเกษตรอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับชื่อสุขาวดีนะครับพุทธเกษตรนี่เต็มไปด้วยความสุขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่อยู่บนโลกแล้วเต็มไปด้วยความทุกข์ปรารถนาจะได้รับนิพพานเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะปฏิบัติตนได้ก็ขอให้สวดมนต์หรือรำลึกถึงพระอมิตาภะนะครับเมื่อตายแล้วพระอมิตาภะพร้อมด้วยพระโพธิสัตว์อีก2องค์คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและพระโพธิสัตว์มหาสถามปราบตะนะครับจะเสด็จลงมารับดวงวิญญาณแล้วก็พาดวงวิญญาณเนี่ยขึ้นไปเกิดในสุขาวดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้การที่ การที่มีอันตรภาวะหรือมีภพครึ่งหนึ่งนะครับที่อยู่ระหว่างโลกมนุษย์กับนิพพานเนี่ยมันก็เป็นการที่จะช่วยคนให้รู้สึกว่าการไปนิพพานเนี่ยง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคัมภีร์เล่มนี้ก็จะโปรโมทการภาวนานะครับถึงพระอมิตาภะนะครับว่าขอให้ภาวนาถึงพระองค์และพระองค์จะเสด็จลงมาช่วยนะครับคนไหนที่มีบาปมากก็จะไปเกิดในดอกบัวแล้วดอกบัวนั้นก็จะ ชำระความบาปนั้นฟังไปฟังมาเนี่ยเหมือนกับศาสนาคริสต์เลยนะมีชำระความบาปด้วยนะฮะมีสวรรค์ที่เป็นนิรันดร์มีอะไรเงี้ยมีความหวังนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ เรื่องนิกายสุขาวดีเนี่ยกับศาสนาคริสต์เนี่ยคล้ายกันมากนะครับเพราะฉะนั้น การที่พระอมิตาภะนะอวโลหรือมาสามปราบเนี่ยลงมารับดวงวิญญาณเนี่ยนะครับก็ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราเรียกว่าไรโงนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนเรื่องนี้โดยละเอียดนะครับก็เรื่องไรโงหรือว่าการเสด็จลงมารับดวงวิญญาณเนี่ยถูกเขียนไว้อย่างละเอียดมากเลยโดยที่แบ่งมาเป็น9ขั้นนะครับอยู่ในคัมภีร์อมิตายุระพุทธานุสมฤติสูตรนะฮะ แต่นอกจากนี้ยังมีพระสูตรมหายานสำคัญอื่นๆนะครับอย่างเช่นที่เกี่ยวข้องกับทยานิพุทธนะฮะไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์พรหมชาลสูตรซึ่งเกี่ยวข้องกับพระมหาไวโรจนะโดยเฉพาะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคัมภีร์เล่มนี้เล่าเรื่องพุทธเจ้าของเราพระสักยมุนีเนี่ยเสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ของพระพรหมแล้วก็ไปเห็นตาข่ายของพระพรหมนะครับก็บอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยโลกธาตุเนี่ยมันมีเป็นจำนวนมากเลยประดุจตาข่ายของพระพรหมเพราะตาข่ายเป็นแหใช่ไหมฮะแหมันมีรูเยอะพอมีรูเยอะเสร็จปุ๊บพระพุทธเจ้าก็พูดบอกว่าโลกเหมือนแหนะฮะโลกจักรวาลเนี่ยเหมือนแหที่มีจักรวาลเล็กๆเนี่ยจำนวนมากนะครับกระจายเต็มไปหมดเลยและในจักรวาลหนึ่งก็มีพระพุทธเจ้าอยู่หนึ่งองค์เพราะฉะนั้นเนี่ย การตรัสรู้เองเนี่ยก็สามารถที่จะตรัสรู้ได้ไม่ได้มีวิธีเดียวนะครับเหมือนกับแหเหมือนกันในเมื่อจักรวาลมีเยอะนะจักรวาลมีเยอะก็มีพระพุทธเจ้าเยอะนะครับวิธีการตรัสรู้ก็เยอะด้วย นะครับไม่ใช่มีแค่วิธีเดียวนะแต่มีเป็น108วิธีเลยนะครับอันนี้คือเนื้อหาของพรหมชาลสูตรนะนอกจากนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ยังตรัสบอกว่าที่ ตรัสถึงพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งชื่อพระมหาไวโรจนะนะครับพระพุทธเจ้าสักยมุนีตรัสถึงพระมหาไวโรจนะว่าทรงเป็นกษัตริย์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นบุคลิกฐานของธรรมะแล้วเป็นธรรมกายเพราะฉะนั้นเนี่ยพรหมชาลสูตรเนี่ยจะเป็นพื้นฐานให้กับการสร้างปฏิมานวิทยาของพระมหาไวโรจนะนะครับหรือพระพุทธเจ้าทยานิพุทธในทิศเบื้องกลางนะครับที่เราจะคุยกันต่อไปนะครับนอกจากนี้ยังมีคัมภีร์อื่นๆนะครับที่สร้างระบบทยานิพุทธใหม่เช่นคัมภีร์มัญชุศรีมูลกาลปะนะครับ ส่วนคัมภีร์ประจำพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆ ก็มักจะเป็นคัมภีร์เล็กๆน้อยๆที่ อุทิศให้กับพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์องค์นั้นโดยเฉพาะพูดถึงเรื่องราวของพระพุทธเจ้าองค์นั้นๆพูดถึงเรื่องราวของพระโพธิสัตว์องค์นั้นๆอย่างละเอียดนะครับโดยที่อาจจะพูดถึงมหาปณิธานของพระองค์พูดถึงประวัติของพระองค์ว่าทรงบำเพ็ญบารมีอย่างไรแล้วก็ทรง มีคุณสมบัติยังไงในการช่วยเหลือคนอย่างไรให้พ้นจากทุกข์แล้วก็ไปสู่พระนิพพานนะครับอย่างเช่นคัมภีร์กสิติคารพระมหาปณิธานสูตรก็เป็นคัมภีร์ปณิธานของพระโพธิสัตว์กสิติคันในการช่วยเหลือคนให้พ้นจากนรกในภูมิทั้ง6นะครับนะภูมิทั้ง6นะบางทีแล้วไม่ใช่เฉพาะนรกอย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็นเทวดาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์โลกเนี่ยแท้จริงแล้วคือตกอยู่ภายใต้ ความทุกข์ทั้งสิ้นนะครับเพราะจริงๆแล้วพระโพธิสัตว์กสิติคันเนี่ยพยายามที่จะช่วยคนให้พ้นจากภูมิทั้ง6เนี่ยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเน้นกันเรื่องนรกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปนะครับอีกพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งที่มักจะพูดกันเสมอๆคือพระพุทธเจ้าไภสัชยคุรุนะครับพระพุทธเจ้าแห่งยานะครับซึ่งเรื่องของพระไภสัชยคุรุเนี่ยถูกเขียนไว้อยู่ในคัมภีร์ซึ่งชื่อยาวมากเลยนะชื่อว่าคัมภีร์ไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาสัปตพุทธปูรวปณิธานวิเศษสูตรนะครับอย่างนี้เป็นต้น